BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ในการพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ให้การไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นตัวของตัวเอง พึ่งพาอาศัยตนเอง จากการ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ดูแลซึ่งกันและกัน ระหว่างทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อ เป็นเส้นทางไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้นจากกิเลส เป็นประโยชน์ ต่อนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ละจากการรับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับรู้ ศรัทธาเลื่อมใส ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้กิเลส สามารถ อยู่ใน ตัวของ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ สร้างความละเอียด อยู่ตลอดเพื่อไม่ให้ BARAMI สามสิบทัศนี้ พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ BARAMI สามสิบทัศ นี้ มีความละเอียด ที่ได้จากความละเอียดของธรรมทั้งหมด ที่ถูกพัฒนาปรับปรุงเป็นความละเอียด ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ สังเกตอย่างละเอียด รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด ที่มีความละเอียด มากยิ่งขึ้น ประโยชน์จากธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่อาชีพงานที่แท้จริง ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่ดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ณ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมเป็นกระแส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ รวมธาตุ เป็นส่วน ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็น ทานศีลสมาธิ ที่ปกติ เกิดการยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมากยิ่งขึ้น เกิดการขยาย ขนาดของทุกจักรวาล ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รวมเป็นการขยายขนาดของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ ทุกนิพพานเพื่อให้ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความก้าวหน้า ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นการเกิดขึ้นของชาวศิวิไล ของกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งเป็นส่วนของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ที่รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ให้สุขสงบร่มเย็น เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ความก้าวหน้าที่ส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หาประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทำให้เกิดเป็นโอกาส ของการเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลุดออกจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งขึ้นเพื่อไม่ให้ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ปล่อยวางจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ยึดมั่น ถือมั่นกิเลส ให้มีกิเลสอยู่ในตัว ซึ่งเป็นการตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส เกิดขึ้น จากการตั้งผังสำเร็จ เวลาของกิเลสจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จ เพื่อการรุกเข้าหา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิเลส เพื่อยึดธาตุจาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ มีหน้าที่งานอาชีพที่มีเป้าหมาย เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ นำให้พวกเรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ รับรู้ ถึง การทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก